ใช่ค่ะ มันกระบวนการแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันค่ะลูกค้า
ครับสวัสดีครับ วิธีดาวน์โหลด Log
ตอนนี้
จากบอร์ด Wiegand นะครับ
ดาวน์โหลดสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ
กดดาวน์โหลด
แคปหน้าจอช่วงเวลาที่ตอนนี้ค่ะมาให้หน่อย
อ๋อไม่ เลือกก่อนนะครับเสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลด เมื่อกี้เราสแกนไป 3 ID นะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็มาที่ Chili Switch
ฮัลโหลครับ
เสร็จแล้วก็ Export
แล้ว
ไฟล์ออกไป
ทางนู้นเขาตามแล้วเป็นไงบ้างล่ะครับเขามีคำตอบไหมล่ะ
ต่อมา Export ไฟล์เสร็จแล้วก็มาที่ ตัวที่เรา Export ออกมาก็จะเป็นไฟล์ชื่อนี้
อ่าฮะ
อ๋อ
ก็จะมีไฟล์ทั้งหมดเลย
อ่าฮะ
เราจะเอาเลขการ์ดมานะครับ
อ่าคุณตอบไปในกลุ่มเลยผมไม่รู้เรื่อง
อันนี้
ผมจะเอามา
เพราะว่า
เครื่อง
ถึง
ถ้าทางโปรแกรม
สแกนมันดาวน์โหลด
สัก
เขายังเขียนกันไม่เสร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยทางผมจะไม่
30 การ์ดแล้วกันเสร็จแล้วก็กด
ID เดียวเวลาเดียว
ให้ ทางผมจะไม่ได้ไปนั่งตามให้ไง
Copy
เพราะว่าอืมครับ เออครับคุณแจ้งมาในกลุ่มเลย ครับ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 
เสร็จแล้วก็มาที่ ตัวของ โปรแกรม เสร็จแล้วก็มาที่ configuration ต่อมามาที่ personal เสร็จแล้วก็ export file to Excel
นั่นเป็น สาเหตุที่ทำไมที่กดดาวน์โหลดแล้วมันล็อกเวลาไม่มา
กด save ไป
จะต้องทำการลบบันทึกเวลาที่เครื่องสแกนออกทั้งหมดนะคะ
ต่อมาก็เปิดไฟล์ ตัว personal ที่เรา ได้นำออกมาเมื่อกี้ เสร็จแล้วก็กดวาง เรียกบัตรที่เรา copy ไว้ก็จะมา
จะต้องทำการลบบันทึกเวลาทั้งหมดที่เครื่องสแกนออกนะคะ
ต่อมา user ก็จะ ลากไป ให้เป็นจุดสีดำๆเลยก็ลาก
ไม่ใช่ค่ะลบเฉพาะบันทึกเวลาทั้งหมดค่ะ
แค่นี้ครับผมเอาแค่นี้ ก็มีแค่ user ID แล้วก็
ไม่ค่ะเพราะพี่ดาวน์โหลดไฟล์เทคมาแล้ว
username เสร็จแล้วก็ card number เสร็จแล้วกด save ปรับ ก็ปิดไฟล์ได้เลย ไฟล์ที่เราจะนำเข้าเป็นไฟล์ personal นะครับ
สักครู่หนึ่งนะคะลูกค้า
อันนี้คือเลขการ์ดที่มีอยู่ ในตัวบอร์ด ต่อมามาที่โปรแกรม Wiegand
น่ามี หัวแรงมั้งวะ
รบกวนไปที่ฟังก์ชันของระบบค่ะ
เสร็จแล้วก็มาที่ import
โก้ เอาหัวแลนให้หน่อย
ไม่ใช่ค่ะมาที่ฟังก์ชันของระบบค่ะ
ไอโก้มันบอกยืมหน่อยแล้วมันก็เอาไปทั้งถุงเลยแล้วมันก็ไม่คืนแล้ว
ไม่มีหรือเปล่าพี่
ไง
มันขึ้นว่าอะไรนะคะลูกค้า
อยู่กับคุณน่ะไอ้หมดอะไรเรา
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
ยักหน้า
ไม่ได้ค่ะต้องรอให้มันดาวน์โหลด
ยักนงยักหน้าดิ
มัน
สำเร็จก่อนค่ะ
หมดแล้ว
ทำไมต้องโหดด้วยครับ
อืม
ผมให้พี่เอาเกียร์สายเลย
เอาหัวเนี่ย กินย้ำมีปะกินย้ำอ่ะ
อยู่ที่ไอโก้แหละ
กินย้ำอยู่กับ
เดี๋ยวเอาไปหมดเลย
ในเครื่องสแกนจะถูกลบให้กลายเป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะ
พี่เวฟหรือเปล่า โธ่
จะบันทึกเวลา
ไอ้เบนทีมย้ำอยู่ที่เองเปล่า
เสร็จแล้วครับนำเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ลูกค้าดึงข้อมูลผ่านสแกนมาหมดแล้วนะคะ
ได้เท่านี้ ก็จบแค่นี้ครับ
ยืม สักหนึ่งหัว
พอหาได้อยู่แหละตรงนั้นหนึ่งหัว